ขณะที่ตัวแทนของอสมจังหวัดสงขลาค่ะหลังมีข่าวออกมานะคะก็ได้มีการบุกไปที่กกตสงขลายื่นหนังสือรักษาศักดิ์ศรีหลังจากถูกนำองค์กรมาเชื่อมโยงทางการเมืองค่ะ ที่บริเวณหน้าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลานางพจนีสุวรรณเวหาประธานชมรมอาสาสมัคร สาธารณสุขจังหวัดสงขลาหรือว่าอสมแล้วก็ประธานอสมทางสิบหกอำเภอประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะรวมตัวกันตั้งแถวค่ะยื่นหนังสือต่อนางพเยสิริโชติผู้อำนวยการกกตประจำจังหวัดสงขลาแล้วก็มีการอ่านแถลงการเนื้อความว่าขอชี้แจงกรณีมีบุคคลร้องเรียนอสมจังหวัดสงขลากระทำการฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้งซึ่งเป็นการกล่าวหาที่ไม่สามารถระบุชัดเจนตัวบุคคลสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องแบบหรือว่าโลโก้เผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อองค์กรของอสมจังหวัด ฉะนั้นอสมจังหวัดสงขลาค่ะจึงขอให้ท่านที่กล่าวหาร้องเรียนในครั้งนี้ได้แสดงความรับผิดชอบต่ออสมจังหวัดสงขลาออกมากล่าวข้อโทษทางสื่อต่างๆหากไม่ได้รับคำกล่าวข้อโทษก็จะมีการรวมพลังของอสมทางจังหวัดสงขลาจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า คนทางสิบหกอำเภอเพื่อจะเห็นว่าเราจะต่อสู้เพื่อองค์กรอสมของเราไม่ให้บุคคลใดมาดูถูกเด็ดขาดค่ะ
โดยทางผู้อำนวยการกกตประจำจังหวัดสงขลานะครับได้รับหนังสือแถลงการพร้อมกล่าวให้กำลังใจอสมที่เดินทางมายื่นหนังสือนะครับเนื่องจากในกลุ่มอสมก็เป็นอาสาสมัครการรณรงค์ให้ประชาชนมาเลือกตั้งด้วยพร้อมทั้งขอความร่วมมืออสมทุกคนนะครับให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการเลือกตั้งรวมถึงแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งและขอให้เลือกคนดีมีความรู้มีความสามารถซื่อสัตย์ประวัติดีทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวมมีนโยบายของพรรคที่ดีช่วยกันเลือกบุคคลที่ไม่ไม่สื่อสิทธิ์ค่ายเสี่ยงเพราะการสื่อสิทธิ์ค่ายเสี่ยงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับ
อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมีข่าวออกมาว่าอสมไปตั้งตัวเป็นหัวคะแนนในชุมชนพนีนะ
อื ม ครับ
หลายๆคนก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าอสมมาตั้งเป็นหัวคะแนนพนีได้ไหมหรือมันถูกต้องหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านประธานอสมบอกว่ายังไม่มีการออกมาระบุชัดเจนว่าเป็นใครอสมที่ไหนอะไรเป็นผือก็อยากจะออกมาเรียกร้องข้อความเป็นธรรมแล้วก็ออกมาปกป้องพลังของอสมไม่ให้ไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ